เมนเมนแอดแอดมายัง
เหี้ยแต่กูไม่ถนัดไม่ถนัด
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันระดับสองดาว
เดี๋ยวไอ้
เอาเอาคนเอาคนเอาคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
เอามา
คามินเล่นด้วยอ่ะ
มาคนมาเพิ่ม อามิน
จัดไปจัดไป
กูขอถอดกางเกงแป๊บ
คามินมี จีดีอาร์เปล่า
แป๊บกูขอปิด กูกูปิดแจ้งเตือนแป๊บ
มดคามินมี จี ดี อาร์ เปล่า
ไม่ไม่แน่ใจว่ะ
เออลองถามดูดิ
ชวนยังไงวะเนี่ยเชิญ
เก้าบาทมึงบอกน้องมึงกดก่อนเก้าบาท
น่าไม่มีมั้ง เมนมีมีนี่ปะอาร์สามสี่ปะ
อี ที อาร์
ไม่มี ไม่มี
เก้าบาท อี ที อาร์
เอาละ
เก้าบาท
ก็ได้
เก้าบาท
เอา
เวลาฮุนไดกันแล้วทุกคน
บอกติด
ไม่เอาอะไรก็ได้เอาเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ก่อน
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้จัดไปจัดไปจัดไป
อะไรก็ได้ก็ได้อะไรก็ได้ก็ได้ สุ่มนั้นนะสุ่มนั้นนะแต่สุ่มนั้น
ดานแต่เปิดหมดอ่ะ
สุ่มนั้นเออสุ่มนั้นดีกว่า
หืมด่านเมื่อกี้นะถ้าสุ่มมาได้ด่านเมื่อกี้นี่กูร้องเลยนะไอ้เหี้ยโค้งแต่ละโค้ง
ไป
แล้วเฟสอดอสมานะดอสดันเมื่อกี้
กูแพ้ทาง
มึงก็เข้าติดท็อปดี
แพ้ทางโค้งเก้าสิบไอ้เหี้ย
อุ้ยโค้งเยอะต้องเจอบี
โอ้
เอ็ม กูแล้วล่ะกูคิดถึงจัดเลย เจอ บี เอ็ม ซิ่งกูแน่
เอ๊ะเวลาเลือกรถน้อยจังวะ
คันนี้ก็แจกนี่คันนี้แอตตันมาตินอะไรเนี่ยได้ได้เหมือนกันปะ
ไม่ค่อยจำรถไม่ค่อยจำรถกากมัน
ได้ทุกคน
เออ กูก็แต่งไม่สุดแต่ว่าแต่งไม่สุดด้วย
โอ้ย
อุ้ยเชฟโรเลต
โอ้ย
ชิบหายไอ้เหี้ยแล้วจัดเต็มกันเกินแต่ละคนโอ้โห
ชิ <laughs>
ไม่ลองลองมาหัดหัด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเปิดไฟด้วยเฮ้ยมึงเปิดไฟกันด้วยเว้ย
หัดหัดไอติม
กูสู้หมดกูสู้หมดนะ
กูคิดถึงคันนี้อ่ะเพื่อน
กูก็คิดถึงแอตตันมาโอ้โหออกตัวก็หลังสุดเลยกู แต่น้อยกูว่ากูต้องชนะไอ้มดแต่ว่า
เหี้ยโค้งเยอะยิ่งไหม
โอ้ยปกติมึงอย่าไปไหนไอ้มดมัน
ก่อนวงในครับเฮ้ยผมจับได้สัมภาษณ์เขาสองคนแล้วว่ะ
โอ้ปกติมือใหม่เลย
นี่มึงมาดูมาเรียนรู้จากไอ้โดนเนมด นำโด่งอ่ะ
Excellent. Hold that advantage.
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูห่างจากคามินสามวิแล้วตอนนี้
โอ้ ท็อต กูปรับภาพตก
เออ
กูปรับภาพสดแล้วมันกระตุก
ก่อนวงในมาแล้วครับ
อย่าไปสนเราเล่นเกมเน็ตต่ำไปเลย
ใช่ต้องปรับ
เชี่
เกมสด
ภาพอีก
ยชน
เกมตัว
อืม
Trust yourself.
มดมดอย่าชนจังๆให้กูสักทีได้ไหมกูจะถึงแล้ว
You can do this.
อะไรนะ
ชนชนจังๆให้กูสักทีสงสารรถกู
อ่ะ
กูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วนะโอ้กูไม่น่ากันนี่เลย
Pay attention to steering control and keep the body stable.
กูบอกรถหมูมาเลยนะเว้ย
<laughs> เป็นไรเว้ยรถ
รถแบบ ขับส่งคุณนายอะเนี่ย เฮ้ยไอ้มดมึงหนีกูกูรู้นะ
เฮ้ยข้างข้างหน้าโคตรมัน
Stay behind the car in front.
โอ้ย
We can do it.
แพ้ใครก็ได้อย่าแพ้ทัด
เหี้ยเอ้ยห่างกันเจ็ด
เฮ้ยศักดิ์ศรีข้างหน้าข้างหน้าโคตรมันอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ภาพโหลด เฮลภาพโหลด ก็ปรับภาพเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้โหปกติมันหากูให้ รถเรากูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโค้งสุดท้ายตัดสินเรียบร้อยโดนทางตรงกินว่ะ ทางโค้งไอ้เพชรกินว่ะทางตรงไอ้โดน นั้นเลย
ดิฟยากตาย
อืม
รถเหี้ยอะไรไม่
เนี่ยปรับปรับภาพกากๆเลยวะ
<laughs> ปะเพราไก่
ปากเลยมีเยี่ยม
ภาพกระตุกกับภาพไอเนี่ยมัน ไอ้เหี้ยกูยอมภาพในนี้ดีกว่าวะภาพกลางดีกว่า หรือกลางดีวะกลางแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็ภาพไดนามิกปิด
เพิ่มแสงโทรศัพท์โคตรจ้าเลยตอนเนี้ยแต่กูมองไม่เห็นเหลี่ยม
<laughs>
แอตตันมาตินส้นตีนอะไรไม่รู้ไม่น่าเอามาเลยกู เอามาเองบ่นเองด้วยนะไอ้สัตว์
รถ extreme คันแรกเลยนะเว้ย
จริง
ขอแบบโค้งๆแบบงูเลื้อยหน่อยดิ จัดมาด่านซูม
อย่าเกนี่งูเลื้อยอะ
กูเลือกให้มา โค้งงูเลยกูหาให้นี่กูเจอแล้ว
อย่าอย่าอย่า อย่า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 เลยอย่าเลย
มังกรริมแม่น้ำนี่ไง
อะไรนะ
<laughs> นี่ไงมึง
เฮียมึงเจอชงชิ่งไงสัตว์รู้จักก็ชงชิ่ง
เออเหมือนที่มึงอยากได้ไงมด
ไปเดี๋ยวกูไปปิไปพี่ฮาน
เฮ้ย
ไหนรถพี่ฮานกูแล้ว
พี่ฮานมาว่ะ
ไม่ไอฮานมันขับมันขับไอเจ็ดแต่กูขับคันเนี้ยมาแต่งสีมันเฉยเฉย
อ๋อ
ไอเจ็ดยังไม่เข้าป่ะยังไม่เข้าเนี่ย
มาดูกันว่าจะมีรถอะไรบ้าง
ขับแค่รถแต่ง คันเดิม
จี ที อาร์ นั่นนะคามินก็มี จี ที อาร์
อ้าว
อ๋อ นั่นนะ R R สิบแปดไม่ใช่
เดี๋ยวกูไม่มี
อาร์ สามแปดไอ้มดมึงบอกรุ่นผิดอ่ะ
เออทำทรงเซียนโอ้โหโบก
อะไรอ่ะ
ไป
มึงบอกรุ่น
ที่
ไปไปไป
น้องผิดอ่ะไอ้
อันไหน
จี ที อาร์ มันเขียน จี ที อาร์ สิบแปดป่ะ
สิบแปดล้อล้อขนาดล้อ
อาร์ สามห้าอ๋อ
ไม่มี โอ้
เดี๋ยวกูมัวแต่ดูเลข
ใช่กูหมด
เฮ้ยห่วงอันดับใช่ไหมหมอนี่มันห่วงอันดับ
โอ้โห
You've got impressive speed.
เหี้ยทางเหี้ยอะไรเนี่ย
ตามมังกรฉกไงเพื่อน
ไอ้เหี้ยต้นเอาไอ้นั่นมาไอ้ต้นเอารถรถเหี้ยมา
มังกรจงชิ่งเหรอ
รถดอสรถดอส
เฮ้ยของจริงของจริงของจริงต้องของจริง
ขอแล้วกันทางโค้ง ตั้งแต่ไล่ทางโค้งไม่ทันอ่ะ
เหี้ยแต่ก็หลุดโค้งเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ทาง
Let's go! This is our
แล้วก่อน
มันเลี้ยวแคบ
chance!
วงในไปแล้วครับ
โอ้โหกูแพ้โค้งอะโค้งหมดเลย
<laughs> มึงก็มึงก็ภาวนามีทางตรงนี้เว้ย
ทางตรงหมดไปแล้วดิ
โอ้ยกูชนสองทีเลย
เชื่อแม่งเทอร์โบออกทางออกทางข้างว่ะเท่จัด
Let's go! We've caught up!
อ๋อ
แต่มันหยุดเท่ก่อนข้างมันหยุดเท่ก่อนข้างหน้าโคตรเดือด
ขับรถรถ
<laughs>
โอ้ย
ไอ้ไอ้ได้เด็ดโค้ง
ไอ้เพชรยังอย่าเพชร
หมุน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 
Watch where the reference point is and engage the handbrake in
หมุนหมุนหมุน
โอ้ยเหี้ยเหลี่ยม
time.
กูบอกแล้วว่าหมุน
ไอ้เพชรกูยังตั้งหลักไม่ได้
เฮียอันนี้มันอันนี้มัน
เหี้ยด่านนี้มันจัดเอาเบอร์ก็เอา
คือแม่ง ขับรถเกมรถทุกด่านนี่กูไม่ชอบเลยสัตว์ แม้ตั้งแต่ปูเมลแล้วเฮีย
เอา เอา
ไอ้เหี้ยกูชนไอ้เดือด
Let's go! We've caught up!
โอ้ยเหี้ยโค้งทำโค้งร้อนด่านนี้โอ้ยทางตรงเอาไป
กูไปแล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ยกดวงในโว้ย อะเฮือ
ไอ้ไอ้ต้องแรงโค้งเนี้ย
<laughs> กูไปแล้ว
กูแพ้โค้ง
โอ
ไม่เอา
Your
้
โคตรเดือด
pace is truly remarkable.
กูดูตูดนะกูดูตูดนะ
แต่
ยไม่ดูดไม่ดูดกูหลบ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 
กูดูตูด
โอ้ยไอ้เหี้ยรถอัดกำแพง
นี่กูอยากกูอยากเลี้ยวตามไปดูตูดนะก่อนแต่ของกูเลี้ยวเยอะไม่ได้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเบียดแต่พวกโคตรมันเลยเมื่อกี้
นี่เราสามคนโคตรมันเลยว่ะ
จริง
ตัดเลย
เฮ้ยเอาอีกรอบไหมอีกรอบไหมด่านนี้แต่เป็น จีทีอาร์
อีกรอบด่านนี้
หมดเลยเอาไหม
เปลี่ยน
อะไรพวกมัน
แต่เป็นเป็น
เป็นด่าน
จี ที อาร์ หมดเลยเอาไหม
เอา จี ที อาร์ มาไอ้โดน
เออเดี๋ยวกูปรับไป
เออจริงนะไม่ดีกว่าไม่ใช่แม่งดอสกูไม่เอาไอ้สัตว์รถหัวควย
ร้องเหรอ เลียเลียทางโค้งแล้วจบเลย
ไอ้ที่ตอนออกตัวโคตรแรงอ่ะกูทางแบบแรงมากอะแต่ละคนอ่ะชนปังเดียวปังรู้เรื่องเลย
ที่ด่านนี้แม่งมันจัดอะ
ชิ่งแม่งโคตรเอา
อะไรอ่ะ
กูนึกว่าจะมีคนเอาฮุนไดมาละ
นอนหงายก็เปื่อยแขนนอนคว่ำก็ปวดแขนโอ๊ย
มึงก็นั่งดีเพื่อน
กูบอก ออกด้านหมดเลยเนี่ยเล่นเกมเนี่ย
นั่งก็เมื่อยโอ้ยชีวิต
Let's go ศึก จี ที อาร์ เว้ย
โอ้
โอ
เฮ้ยใครชน
้
สลิปสตรีมมิ่ง
Breakneck
เสียงดัง
สลิปสตรีมมิ่งเบสขอ
speed!
ตามหน่อย
Push on!
เหี้ยกูตายไปอีกแล้วเหรอ
ขอดูตูดขอดูตูดหน่อยขอดูตูดหน่อย
ว้าย ไม่ใครบินมาวะไอ้โดนอะ
เออ
ไอ้โดนบินมาไอ้เหี้ย กูเลี้ยวก่อนเลย แล้วกัน
You broke the record once again!
เหี้ยเฮ้ยทำไมดิสเรามีกันหลายคนทำไมเงียบกันจังวะเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายทศพรสุข
อย่าเม้มกันครับเพื่อนเราคนเราเพื่อนกันเราเพื่อนเพื่อนกันเฮ้ย
ครับผม เองเรียนกันด้วยกัน
เออเราอย่าไปแข่งกันเว้ยขำๆไว้เพื่อน
โอ้ เกมไม่ได้เอาชนะเว้ยสัตว์แต่ทำไมกูต้องแพ้วะไอ้เหี้ย
<laughs> งั้นมึงเจอกูหน่อยไอ้ต้นกูกำลังไปล่ามึง
ไม่เหรอ กูกำลังหนี
มึงเจอกอวงในแน่คุณโทษ
เออแล้วโค้งวงใน มึงเยอะด้วยแถว
You always push through your limits.
ด่านเนี้ย
เตรียมตัวเลย
มันเลือกด่านมันเลือกด่านมาอวยตัวเองด้วยไอ้หมอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มัน จี ที อาร์ ไงเพื่อนไม่ใช่ บี เอ็ม ไง หมุนนะหมุนนะอย่าลืมหมุนนะตรงเนี้ย
แต่กูไม่ชนขอบเมื่อกี้กูก็บุญแล้ว
เฮ้ยมดยังอยู่ปะเนี่ยไอ้ดนฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลพูด
Stay calm and control the drift angle.
ดิ
เฮ้ยเพื่อนกูหายไปทีละคนว่ะฮัลโหล
ฮัลโหลมดฮัลโหล รัตพลฮัลโหล
กูขับถอยหลังเข้ายังได้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยเราแข่งกันถอยหลังไหม
เฮียขิงเฮียอะไร
<laughs> โอ้ยกูติดขอบ
Now this is the speed you deserve!
นี่ตอนมันดิฟหลุดกูจำได้แถวนี้คำดิฟหลุดสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมจำแม่นจัด
จำแม่นจำแม่นจำแม่น และเป็นคุณลันทศนะเย้
เฮ้ยของจริง
เฮีย แต่กูว่านะไปสูสีกันแล้วไปชนพร้อมกันน้ำมันกว่าเยอะเลย
เออ จี ดี อาร์ ได้แข่งมันสุดแล้วไอ้เหี้ยกูว่า <laughs> สูสีกันทุกคน
จริง มันมากมดยังไม่เข้าเส้นชัยอีกเพื่อนเขาเข้ากันมาแล้ว
กูถอยหลังเข้ากูบอกว่ากูถอยหลังเข้า
กูว่า กูว่า
เฮียเลยพี่เลยไม่เลยสัตว์
กูเป็นนี่มดอะไรนะ เออเอาเพื่อนมาบูลลี่ใช่ไหม
ถ้ามึงดูภาพกูได้นะ
แล้วเมื่อไหร่
อย่างเซียนอ่ะ
แล้ว แล้วเมื่อไหร่มึงมึงจะขับ
เฮ้ย
จี ที อาร์ เป็นนี่
เอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวมึงมึงดูในแชทกลุ่มมึงดูแชทกลุ่ม
มึงแคปไว้ด้วย
เฮียโยนเกินโอ้ยเฮียบอยอาบน้ำอีกโอ้โหแม่เจ้า
แบตกูจะหมดแล้วเนี่ยแบตกูเหลือห้าเลยนะไอ้เหี้ย
เรื่อยๆเพื่อน
ก็ชอบดีครับน้อง
อุ้ยด่านนี้น่าเล่นอ่ะมึงเห็นมึงเห็นตรงกลมๆตรงนั้นไหม
มันโปกระตุก
เออ ดิฟแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ไปต่อ
มึงเห็นปะ ดูในแชทดิแบบหนึ่งเวียเวีย มันกูขับมาทับมึง
ไอ้สัสเอ้ย
แต่หลังเข้ามีอยู่จริงกูบอกเลย
แล้ว พวกกูหันหน้ารถรถพวกกูหันหน้าเข้าหามัน
เออ
เหมือนแม่งนำอยู่ไอ้อะ
ไม่ไม่ไอ้อะไรนะฟ้าฝั่งไหนนะดอมปะทะไอ้ทีมตัวเองอะ
ภาคแปดภาคแปด
ปวดกล้ามมาสัส
ไป อ้าวกูกดผิดปุ่ม
เดี๋ยวไว้พวกกูมี เอ อี แปดหก ก็แล้วกันมดเราค่อยว่ากัน
โหยเหี้ย
<laughs> ไม่น่ามาแล้วมั้งตู้เลย
มัน มันไม่ไม่ไม่รู้มันมันไม่มันจะเอามา ทำอันนี้ย้อนหลังอ่ะ ไม่รู้ตอนไหน
เอามันใส่ไว้ใน
เอ้ยมันต้อง มันต้องมาไอ้เหี้ยรถรถแบบรถดังขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
ไม่มาไม่ได้หรอก
ใช่ใช่มัน
ทีนี้แหละไอ้เหี้ยเดจาวูกันทั้งเกมแน่
จริง แล้วแล้ว
ก็เล่นตั้งแต่เดือนที่แล้ว
แล้วกูสุ่ม
ไม่เห็นรู้เรื่อง
แล้วไอ้ทอดแล้วกูสุ่มตอนมันจะหมดวันสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์กูสุ่มกูหาเพชรกูทำ quest กูท
เกมมันเปิดมาเดือนนึงแล้วเพื่อนเรามาเล่นช้า
ำก้อนกูเพิ่งมาเล่นเหมือนกันเพิ่งมาเล่นได้ไม่กี่วัน
ไม่รู้เรื่องเรื่อง
ก่อนก่อน
ไม่แต่
เล่นตามเพื่อนมัน
ประมาณก่อนพวกมึงวัน
ขับรถก่อนเว้ยค่อยค่อยคุยกันเดี๋ยวชน
แล้วแล้วกูเล่น
คุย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 
คุยก่อนดิคุยก่อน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 
ค่อยคุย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  ไอ้เลี้ยวก่อน
เฮ้ยคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
เพื่อนเพื่อนหลบเลยเพื่อนชวนมาไง
จริงจริงจริง
เลี้ยวก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่
เลี้ยว
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เออ
ใช่ใช่
ถ้าเพื่อนไม่ชนกูไม่เล่นหรอก
เห็นเพื่อนเล่น เห็นเพื่อนเล่นกันเยอะกูว่าเล่น
เออจริงตอนนั้น
โอ้ยเอ้ย
Maintain your speed.
กูแค่เข้ามาเล่น
เฮ้ยมันมีทางลัดด้วยยัดเข้
I believe in you.
อุ้ย
ไปแล้ว
น็อตที่ไหนน่ะ
มีคนพยายามเข้าทางลัดไปชนเมื่อกี้เห็น
โอ้ย กูตามไปเบสมาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูเปิดทางให้
ไอ้เบสนำกูไปด้วย โอ้โห
นี่ทำไมมัน
ไอ้บอล
ทำไมมันเลี้ยวยากอย่างวะเพื่อน
ไม่พ้น
ไฟหน้ามันเปิดออโต้
โค้งที่อะไรนี่
Your driving skills are really
ก่อน
อะไรนะ
exceptional.
ไฟหน้ามันเปิดออโต้ไอ้เวน
อ๋อ <laughs> เก็บไหม
แม่งทำกูเลยฮะ
กูก็มั่วเพื่อน หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว ชี้รถชี้นี้ถ้าไม่เหยียบเบรกนี่คือแบบเลี้ยวไม่ ได้เลยนะ
We've got the slipstream. Speed up.
เหมือนคันเร่งมันแม่งค้างอ่ะโอ้ย
อุ้ยชนอุ้ยชน
ไอ้กูไปกับมึงเลยไหม โอ้ยขี่ยากชะมัด
เออจะถามมันเลยนะเอ้ยอะไรไว้ดำนี่
ดีดีเกิน
Watch your driving line. Follow the suggested line.
ไม่ด
ทุกคนเม้มกันหมดแล้วเหรอตอนเนี้ย
เออไม่เม้มไม่เม้มไม่เม้มเกมขำๆ
ไอ้เหี้ยอะไรกูยังชนซ้ายขวาอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพื่อนจริงจริงจริงมดจำที่เราทำวิจัยได้ไหมไอ้เหี้ยสนุกจัดเนี่ย
ไอ้
จริง
ไอ้วิจัยที่ทำสองวันที่เหลือไปนั่งกินข้าวกันนะนะ
ใช่ป่ะเพื่อน
จริงแล้วท่านก็แล้วท่านก็บอกความลับกับกูด้วยเรื่องสาวที่ชอบ
เออ
อ๋อที่กูต่อยตู้นะ
เอ้ย
เฮ้ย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 
สแมัชอะเขาบอก เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรยันสองกัน
เบียดเบียดเบียดกับคามิน
มันไม่มีสุ่มรถเหรอวะ
เอาอยากสุ่มไหมเออมาสุ่มให้ก็ได้มาอ่ะเรากลับไป
สุ่มรถมึง
กลับไปสู่รถใครรถมันแล้วมาอ่าได้เว้ยจัด
สุ่มรถสุ่มแผนที่อ่ะ
แล้วมันจะสุ่มแบบไหนไม่ใช่กูได้วุนไดมึงได้แม็กลาเรนอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
ไป ไม่สุ่มแบบว่าไม่จำกัดไงอยากเล่นอะไรก็เล่น
อืม
อ๋อ
สุ่มคลาสเดียวกันดิ
โอ้ได้
อยากเล่นเป็นหกไหวกูอยากเล่นเป็นหกอ่ะไม่รู้อ่ะ
มีมีให้เลือกไหม
คลาสเดียวกันใช่ไหมได้เลยมา
ไอ้แปดหกแปดหกมึงกับซูบารุกูตัดสินกันยังว่ามด
เอ้ยโอ้โห
เนี่ย
ไหนว่ามันสุ่มตรงไหนมันเลือกได้
คันนี้กูกูมีแค่ จีทีอาร์
สุ่มคลาสไงไม่ได้สุ่มรถ
อ๋อ
นี่ซูบารุหน่อยดิ
เออกลัวด้วยดิ อีกแล้วเหรอวะทศ <laughs> แล้วไม่ไม่เอา เอ อี มาไอ้มดออกมาคนละคลาสกันปะวะ
คนละคันคนละคลาสอันนู้นมันอยู่สปอร์ต
มึงกับกูเหงาแน่ทศ
มึงมึงมาเล่นกับกูนี่
<laughs> เฮียเรานำเพื่อนด้วยทศดูดิ
ไม่เขาก็ต่อให้รถกากก่อน
เฮียรถนี้แม่งไม่รู้รถทางอะไรไว้ไม่ใช่ทางของกูแล้วหนึ่ง
โอ้โหไปแล้วทะลุตัวเราไปหมดแล้วก่อน
เออเราเราเล่นกันสองคนด้วยเพื่อน หัดเล่นหัดเล่นไว้หัดขับไว้ มือใหม่หัดขับไว้เพื่อน เดี๋ยวข้างหน้ามันมันก็ชนกันแล้วเราก็แซงเองนะเพื่อน
เฮ้ยเราเรา เออเรา ต้องหวังชนะไว้เราต้องหวัง
Let's do this!
ชนะไว้โอเค
Push forward!
ตามกูมาเพื่อนตามกูมาตอนนี้สตรีมมิ่งมาเพื่อน
โอเคดูดูดูตูดตูดดูตูดอยู่
ตามมาตามมา
เฮียรถมันเลี้ยวกดดี
เอ้ยทศวงในเหรอจะวงในกับผมเหรอ
เฮ้ยจะวงในสักหน่อยโอ้ย
<laughs> วงในกู
ก่อนแทงคามินก่อนเร็วเอาคามินลงมาก่อน
กูพยายามอยู่กูพยายามให้ข้างหน้าชนกันอยู่ นี่ไงแต่กูชนก่อนคามินเลยแล้วกัน
ชนเองเลยชนเองเลย
กูชนไปหนึ่งที
แล้วเอ้ยเราเราเรามาเรามาเรามา
เฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนก่อน
ที ที อาร์ เราแซง
ตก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 ทีอาร์ตกทีอาร์
ทีทีอาร์ ไปเร็วไปเร็วผมจะเบียด ที ที อาร์
Hold steady. We have a chance to fight for first place.
ชิบหายกู ชนกูเลี้ยวก่อน
อุ้ยโดนแซงไปแล้วก่อน
ทันทันทันเราสตรีมสตรีมมิ่งสตรีมสตรีมมิ่งเรา
ดู
combo ไว้เพื่อน
เก่งเก่งเก่งแซงซูบารุแซงซูบารุแซงซูบารุ
เชี่ยโอ้โหรถเบนซ์
โอ้ยบินบินบินชุบ
ไอ้ก้อนดู ดูตูดดิดูตูดดิดูตูดเออไปส่ง เดี๋ยวกูส่ง
Your speed
เออ
ให้
is truly astonishing.
เลี้ยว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  เอ้ยโอ้โหวงในไม่พ้นว่ะ นี่กูแข่งกับสามคนไหมเนี่ย <laughs>
ตูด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 กีเดียอุ้ยผมเขาออกตัวไวกว่าไอ้ก้อน
ของเขา จี ที อาร์ เพื่อนเราซูบารุ
ทันทันต้อง ทัน
Let's do this!
สุบารุกูก็แต่งมา
You can do it!
อุ้ยชน
โอ้ยไม่ทันว่ะ แม่งเอ้ยชนดังพังเลย
ทำยิงทำยิง ไปแล้ว
เอ้ยดีมากเนิร์ดมันคือความหวังของซูบารุของพวกเรา
ไม่ได้แล้ว เขาเขาหนีทางตรงไม่ได้ก่อน
ไอ้อะให้เขาเถอะด้านทาง ตรงอ่ะ
Stay calm when you spin and counter steer.
อุ้ยกูวงนอกแล้วก่อนช่วยด้วย
ช่วยไอ้อะไรกูอยู่หลังมึงเนี่ย
ไอ้ยังไม่ทันแล้วคุณชาย
ก่อนเองก็ลำบากไอ้เนิร์ด
แม่งไอ้แบบ
มันมีสุ่มรถด้วยเหรอคนเดินเดี๋ยวไปดูแบบ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะ
สุ่มรถแบบว่าเหมือนกันทุกคนใช่ไหม
กูเห็น กูดูใน TikTok อะไม่รู้กูดูใน TikTok เห็นเขาพูดพูดกันอะ
เดี๋ยวลองฮะ
มันรู้ไอ้ดอสนั่นน่ะเหมือนกันเลยก่อนกูว่าแข็งเหมือนกันจังหวะเลี้ยว
อืม ต้องเผื่อเป็นวาย
เออ
ไม่จัดกลุ่ม กลุ่มแบบกำหนดรถที่กำหนด มันคือยังไงวะ
ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีแล้วมั้งรถทุกกลุ่มสามารถแข่งกันในสนามเดียวกันได้ น่าจะมีแค่กลุ่ม
ดิฟมุมกว้างนะ ซูบารุอ่ะ
อ๋อแล้วจะถูกสุ่มตามการตั้งค่าข้างต้น นี่ไง โอเค มา <coughs> สุ่มรถ ลองดู กดเล่นปุ๊บจะไม่ได้เลือกรถนะ จะเป็นรถเลย
เนี่ยก็เลือกได้อยู่มั้ง
เนี่ย เลือกไม่ได้ กดไม่ได้
เออว่ะเฮียแล้วกูได้แลมโบ
ไอ้เหี้ย
อ๋อรถกู
แล้วแลมโบ
สุ่มทุกคน
หน้าตั้งโปรไฟล์
ชิบหาย
รถไม่ได้แต่ง
แอตตันกูมาละ
เฮีย
แล้วกูแต่งนะแต่งแต่สีไอ้
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันจะเอาแบบ หรือมันเอาแบบว่าระดับเดียวกันมามาแข่งกันหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ได้แต่งด้วย
เออกูก็ไม่แต่งแลมโบกู
งั้นมาลองกัน มาลองดูทฤษฎีนี้กัน
ไม่เคยขับเลย
เฮ้ยแต่รถสูสีกันอยู่นะ
เออได้มาไม่เคยขับเลย
โอ้ยชน
Counter steer in time to stabilize the car.
หมุนหมุนหมุน หมุน
โอ้
อะไรวะนั่น
เนี่ยกูตามใครอ่ะเมื่อกี้ใครหลอกกู
โค้ง โค้งอะไรวะ มันคือโค้งอะไรวะเมื่อกี้
ใครมากูดังเมื่อกี้
Push on! We're gonna overtake him!
เออ
เมื่อกี้คันสีดำอะไอ้ก้อนนะ
ไม่ใช่กูกูอยู่ข้างหลัง
ตาม ใส่ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้โดนแน่คนขำอ่ะไอ้โดนขำลั่นกว่าเพื่อนเลย
ไม่
ไม่ใช่กู
Stay focused on the track and
รถกูไม่มีปีก
กูสาห์จะมอง
keep it up.
เพื่อน
กันได้ ไม่ว่ารถ ไม่ดูทางด้วยไอ้เหี้ย
แม่งไว้ใจเพื่อนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ผิดที่มึงนั่นแหละ ไม่ดูไม่ดูทางเอง
โทษทุกอย่างก็ว่าตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่อยากชนเพื่อนอะดิ
แต่ก่อนอย่ามาดูตูด
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยไม่ดัน
โอ้ยอย่าก้อน
ไปเพื่อน
ไม่ดันแล้วไม่ดันแล้ว
ก้อนอย่าตีทางโค้งก้อน
ไม่ดันแล้วไอ้เหี้ย
อย่ามาดูตูด
เอ้ย
ไม่เคยเลี้ยวอ่ะแม่งเฮ้ยสูสีอยู่นะแปลว่าระบบมันอาจจะจูนมาดีนะ
ยกเว้นกู
โอ้เซียววิ
ไอ้เหี้ยโคตร
เซียววิ
ไม่แต่เมื่อกี้ไอเหตุการณ์ที่นำออกโค้งใหญ่ใครพาไปมึงเคลียร์ตรงนี้ก่อน
จริงจริงนั่นแหละไง
<laughs> ไม่กู
ที่กูด้วยกูดูตามเอ้าไอ้เหี้ยมันเลี้ยวซ้ายสัส
เดี๋ยว เดี๋ยวกูขอกดเล่นซ้ำแป๊บนึงนะ
ดิฟดิฟผิดทางไอ้เหี้ย
ไม่ดู
ไอ้เหี้ยกูกดเล่นซ้ำกูนึกว่ามันจะ save ได้แต่มันเข้ามาดูให้เลย
ดิฟผิดทางเฉย
เออกูกดอะไรไปไม่รู้
มามามาไม่ต้องดู
ไปนะไปนะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกยังไงวะ
กดให้มันขึ้นกดกลับอ่ะ
อ๋อนี่ไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ยแม่งถึงพอดีเลย <laughs> ไอ้แลมโบนี่เอง เออกูเจอแล้วกูเจอตัวแล้ว แล้วกูได้คันเดิมทำเพื่ออะไรนี่
เออ
กูก็แลมโบเหมือนเดิม
มันน่าเอาเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยน
ไอ้กูนี่ ออดี้ ไม่คันคันเดิมเหมือนกันหมดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยมีแต่
ไม่ไม่
ไอ้ไอ้เพชรคันใหม่ปะ
แต่โยคะเหรอเพื่อน
เออเพชรออดี้เพชรได้ออดี้
สีเทาไม่สีสีเทา
กูก็ กูคันเดิม
แต่ก็ไม่ได้แต่งด้วยเพชรคันนั้น
ไม่ได้แต่งสักคัน
<laughs> พอมึงแต่งแล้วมันหายไปเลยใช่ไหม
โอ้ไอ้เหี้ยกระเตา
จริง
โอ้โหไอ้เต่ามึงกล้าพูดเนาะกูอยู่หลังมึงเนี่ยไอ้เต่า
โอ้ ย ไอ้ไอ้ดนแม่งขี้ชนชิบเป่งเลย เฮ้ยฮัน ฮันเอาเหรอฮัน
ลูกนี่
มาแล้วดิ
เฮ้ยมันรถทางตรง
ไอ้อยู่บ้านว่าไม่ไม่มีเสียงท่อเลย
<laughs> รถไฟฟ้าเปล่า เอาเอาฮันฮัน
We're already fast.
ฮันชนแล้ว
Stay on it.
ชนกำแพงนิดหน่อยอะดิ
โอ้โหแล้ว แล้วกูไม่
เฮ้ยด่านซากุระเหรอนี่โอ้โห
เพื่อนรถรถ ไม่มีเสียง
You're making waves out there.
ไว้ไหนเนี่ย
Keep it up.
ไอ้มดกูแกกูแลมโบกูแพ้โค้งไอ้เหี้ยรอกูด้วย
ไม่ไม่ต่างกันอะไรเหี้ย
เดี๋ยวโดนขอแซงหน่อย ไอ้เหี้ยวงใหญ่แล้ว ระวังวงใหญ่นะเพื่อนๆ
Hold firm. Maintain our advantage.
โอ้ย เหี้ย
We're closing in on the leading racer.
ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะเสียงเริ่มหมด
Keep pushing. Victory is within sight.
จริง
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรนะเสียงเริ่มหมด
เราก็เริ่ม แล้วเราก็เริ่มจะหัวอะไรเนี้ย
เป็นเกมที่เหนื่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณแสงแลมโบกินี ย่า
เหี้ยวาชนเสียหลักโค้งสุดท้าย
คันนี้แม่งขี้ดิฟชิบเป่งไง
ไอ้บอมอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยห่างจากกูสิบเอ็ดนิ้วเลย
ก่อน เอา เอาแบบคันไหนก็ได้เนี่ยอยากเล่นเป็นหกวะ
อ๋อได้เอามันแล้วนะรอบนี้นะ
จริง
ได้เพื่อน
อยากขับอะอยากหัดเฉยๆอยากหัดด้วย
ได้เพื่อน
จับคันนั้นแล้ว
ไม่ใช่หรอ
ได้เพื่อน ได้เพื่อน